ลิซ่าถ่ายทอดความเป็นไบเซ็กชวลจาก Wonder Woman แบบเพื่อนหญิงพลังหญิงเข้าไป แอล เอ ถึงกับกลุแตกกรี๊ดกันลั่นหอแถมมีท่าดากสลาตันด้วยป้าสูยิ่งปุงผู้ชายตายเอื้อมาทัน <laughs> หันมาอีกทีเอาผู้ชายเชิดชู และคลิปนี้สนับสนุนโดย Clinic Alynn คลินิกเสริมความงามกับบรรยากาศคาเฟ่สไตล์เกาหลีเปิดโปรกำจัดขนเพิ่มความมั่นใจต้อนรับศักราชใหม่ที่ทำได้ทั้งตัวย้ำว่าทำได้ทั้งตัวไม่ว่าจะเป็นรักแร้บิกินี่บราซิเลียนขนน้องขนหน้าอกหน้าใจขนหลังขนขาขนหูขนนิ้วกระเฮ็ดบัสซูบอนทั้งบัดนี้เพียง หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทด้วยเครื่องไดโอดเลเซอร์นวัตกรรมเลเซอร์ที่อ่อนโยนต่อผิวกำจัดลึกถึงรากขนลดการเกิดขนคุดยกรูขุมขนให้กระชับขับผิวให้ดูกระจ่างใสสนใจโทร ศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ เก้า หก สอง สี่ หก กราบสวัสดีคนใจเจริญทุกคนครับผมนาย Channel คลิปนี้นะครับอาจจะมีภาพเสียงเนื้อหาที่ออกจะเป็นแนวทะลึ่งตึงตังนิดหน่อยโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็ต้องขออภัยล่วงหน้าด้วยนะครับในคอนเสิร์ต แอล เอ นะครับวันแรกนะครับชุดลิซ่านะครับใน solo stage วันแรกเนี่ยนะครับมีความแบบว่าเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอยู่นะครับมีความคล้ายกับชุดของยอดมนุษย์จักรวาล ดี ซี อย่าง Wonder Woman อยู่เหมือนกันทีแรกเองผมก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกก็เออสวยดีนะชุดสวยดีดีไซน์ได้สวยมากพอดูไปเรื่อยๆอือหือสูมวนกลุ่มเธอมันคือโซดาป๊อปโซดาป๊อปปุละ ส่วนหนึ่งก็เพราะว่านะครับ Wonder Woman เองนะครับหลายคนที่ตามเนาะก็อาจจะรู้อยู่แล้วว่าเธอนั้นเป็นไบเซ็กชวลคือหญิงก็ได้ชายก็ดีอยู่กับใครแล้วไม่อัปรีดิฉันยินดีไปด้วยหมดซึ่งโชว์นี้เองนะครับก็คิดมาอย่างดีแล้วตามธีมของ Wonder Woman เลยซึ่งทีแรกผมก็ดูเอ๊ะลิซ่านั้นเธอเอาชุดของจักรวาล ดี ซี มาใส่เพราะว่าเธอนั้นต้องการล้อกับกระแสหนังที่ร้อนแรงอยู่ในช่วงนี้หรือเปล่าเอาใจแฟนคลับฝั่งอเมริกันที่เพิ่งปล่อยออกมาเป็นความภาคภูมิใจของจักรวาล ดี ซี นี้อย่างซูเปอร์แมนหรือเปล่าอย่างใน เอ็ม วี เพลงล่าสุดอย่างเพลง Jump เนี่ยนะครับก็มีฉากหนึ่งที่เป็นฉากของ The Flash สาวๆวิ่งกันไปวิ่งกันมาแบบเร็วออกแสงเลยซึ่ง The Flash เองก็เป็นหนึ่งในซูเปอร์ฮีโร่จากจักรวาล ดี ซี เนี่ยจะเป็นการแต่งตัวให้เข้ากับธีมใน เอ็ม วี ก็เป็นได้เพราะตัว เอ็ม วี เองก็มีการเปลี่ยนดนตรีให้เข้ากับธีมเพลง Deadline อย่างเห็นได้ชัดอยู่เหมือนกันแต่ติดตรงที่ว่าซูเปอร์แมนเนี่ยนะคือผู้ชายแต่เธอนั่นคือผู้หญิงครับการวางชุดเลือกชุดให้เข้ากับธีมเทพเจ้าสายฟ้าในจักรวาล ดี ซี เป็น Wonder Woman ก็เข้าท่าอยู่ไม่หยอกเลยทีเดียว Wonder Woman หรือที่หลายๆคนเรียกกันว่าไดอาน่าเธอนั้นเป็นเจ้าหญิงจากเผ่าอเมซอนจากเกาะสวรรค์ทีมิสคิลามีความงามดั่งเทพีอโพไดฉลาดดั่งเทพีเอเทนาว่องไวกว่าเฮอร์มิสแข็งแกร่งกว่าเฮอร์คิวลิสผ่านทุกสมรภูมิยืนหยัดได้อย่างงดงามเดี๋ยวผมจะพูดรายละเอียดให้ฟังต่อไปคือสนุกมากคลิปนี้ ในส่วนของ วี ที อาร์ ในครั้งนี้นะครับก็ไม่ได้เหมือนกับที่เกาหลีใต้แต่ทว่ามีส่วนเสริมเข้ามาเพิ่มเติมเป็น วี ที อาร์ ที่มาจากการแสดงเดี่ยวของเธอบนเวทีโคเชล่า สอง พันยี่สิบห้า ที่ซาฮาราสเตจเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา มันเป็นเวทีที่มีคนแซะว่าเอ้ยดังแค่ในด้อมเลยนะ ออกงานใหญ่ก็ไม่ได้ขึ้นเวทีหลัก แต่ในความเป็นจริงก็คือซาฮาราเต็นท์นั้นเป็นเวทีที่ใหญ่ที่สุดของระบบ production ที่มี คือจัดเต็มที่สุดแล้วในงาน ส่วนสเกลของเวทีนะครับเป็นรองแค่เวทีหลักเท่านั้นเอง และที่นี่เองนับว่าเป็นการเดบิวต์ในฐานะศิลปินเดี่ยวครั้งแรกของเธอในงานเทศกาลระดับโลกอย่างโคเชล่า ซึ่งถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของเธออีกงานหนึ่ง และก็เป็นความภาคภูมิใจของแฟนๆอย่างมากเลย เพราะตัวเวทีซาร่าเองอยู่ในสุด ฉะนั้นผู้คนจะต้องเข้าไปดูเธอจริง ๆ หลายคนก็เดินไปบ่นไปอัดคลิปมาให้ดูเลยว่าโอ้โหเวทีมันไกลมากนะ ไกลจากหน้างานมากๆ แต่กระนั้นก็ยังไปแบบว่าอุ่นหนาฝาคั่งเต็มเต็นท์ร่วม สามหมื่น คน แล้วก็กินบริเวณรอบนอก รอบพื้นที่สุดลูกหูลูกตา และกระแสของเธอบนโซเชียลนั้นก็กลายเป็นศิลปินที่ถูกพูดถึงที่สุดในประวัติศาสตร์โคเชล่าบน Twitter มากถึง หกจุดหนึ่ง ล้านครั้งใน สาม วัน นอกจากบน Twitter แล้วจะมีการพูดถึงอย่างมากแล้วนะครับในโซเชียลมีเดียเอง รวมกันก็มีการพูดถึงเธอมากกว่า เจ็ดจุดสี่ พันล้านครั้ง มันเป็นงานแจ้งเกิดของเธอในอเมริกาในงานเทศกาลอย่างแท้ทรู และที่นี่ศิลปินเบอร์ดังคือมากันเยอะมาก บัตรเข้าชมแบบธรรมดาคือขายหมดเร็วมาก เพราะ line up งานนี้แน่นจริงๆ และก็มีแต่คนดังๆ ทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นโพสต์มาโลนเลดี้กาการวมถึงเจนนี่และก็ลิซ่าด้วย และคนที่ได้มาชมลิซ่าบางส่วนนั้นจำเธอได้เพราะว่าเธอนั้นเล่นบทมุกใน The White Lotus ซีซั่นสามซึ่งมันดังมากๆในช่วงนั้นที่กำลัง on air อยู่จนเป็นที่มาของการแซวตัวเองของเธอบนเวทีว่าเออ วันนี้มุกไม่ได้ทำงานนะคะลามาขึ้น stage ค่ะวาซานสู อันนี้ก็พูดให้ฟังพอเป็นสังเขป
Surprised to see Mook on stage.
เปิดมาด้วย วี ที อาร์ Deadline ของ World Tour ครับ หลังจากที่เธอนั้นขายสร้อยขายแหวน ขายเล็บเจลจบ แฟนๆนั้นก็กรี๊ดเลย ทีแรกก็คิดว่าลิซ่านั้นจะมาต่อจากนั้นเลย เพราะว่าที่เกาหลีใต้เองก็เป็นแบบนี้ จบปุ๊บมาเลย แต่ถ้าว่า วี ที อาร์ นี้เล่นกินเวลาต่อไปด้วยโคเชล่า วี ที อาร์ Sahara Stage สองพันยี่สิบห้า แฟนๆของลิซ่านะครับกรี๊ดต่อเลยจ้าไม่รออะไรทั้งสิ้น อย่างที่เราทราบกันนี้นะครับว่าลิซ่านั้นแคร์แฟนคลับมากๆเลย และก็ไม่ใช่ทุกคนด้วยที่เป็นแฟนคลับของเธอจะได้ไปดูที่โคเชล่าด้วยตัวเอง การจะมาลงในคอนเสิร์ตวงแต่ stage เดี่ยว มันก็เหมือนเป็นการบอก message กับแฟนๆไกลๆว่าหนูไม่ได้ลืมทุกคนนะคะ เพราะตั้งแต่สายพานซูชิในงาน เอ็ม ที วี เดินสับบนรันเวย์งาน Victoria's Secret เธอไปแสดงให้คนอื่นดูหมด แต่แฟนๆของเธอนั้นไม่มีโอกาสที่จะได้ดูเลย เธอก็เลยน่าจะคิดตรงนี้ ว่าท้ายที่สุดแล้วแฟนๆของเธอนั้นก็ต้องได้ดูเหมือนกับคนอื่นๆ เราจึงเห็นความตั้งใจของเธอในการเซอร์ไพรส์เหล่านี้เกิดขึ้น แฟนๆเฝ้าดูอย่างตั้งใจครับก่อนที่เสียงเพลง Thunder จะดังขึ้นพร้อมกับเสียงกรี๊ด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 ของแฟนๆก่อนจะมีดนตรีแบบเร้าใจ พร้อมด้วยชื่ออัลบั้ม Alter Ego ของเธอสีแดงเต็มเวทีขึ้นมาพร้อมกับชื่อวิกซี่ปรากฏขึ้น เพื่อบอกว่าต่อไปนี้จะเป็นลิซ่าในร่างวิกซี่นะคะ แบบไกลๆวิกซี่ในภาษาละตินนะครับแปลว่าเคยมีชีวิตมาก่อน เป็นเลขที่คนอิตาลีบอกว่ามันคือสัญลักษณ์แห่งความตาย การที่ลิซ่านำมาเป็นหนึ่งใน ห้า ตัวละคร Alter Ego นั้นก็เพื่อสื่อว่าเป็นวายร้าย ไม่ใช่วายร้ายเป็นแบบว่าลูกกระจอกกระจอกนะครับแต่ว่าเป็นระดับหัวแถวเลยทีเดียว ความร้ายจริงๆของวิกซี่ที่เธออธิบายไว้นะครับมันเกิดจากคนที่มองเธอนะในด้านลบแบบสุดโต่งเกลียดเธอแบบสุดฤทธิ์แต่ถามว่าเธอนั้นร้ายไหมในวิกซี่ ร้ายครับ แต่ว่าไม่ใช่จะร้ายกับทุกคน เธอจะร้ายกับคนที่เป็นศัตรูกับเธอเท่านั้น เพราะท้ายที่สุดแล้ว ถึงเธอจะเป็นวายร้ายในสายตาของคนอื่น แต่เธอก็มีหัวใจเจ็บได้รักเป็นป้าสูคิดดีครับ ชุดที่เปิดมานะครับ เธอก็ลอยขึ้นมาพร้อมกับชุดที่เหมือนกับ Wonder Woman มีหัวใจใหญ่ๆตรงกลาง แฟนๆของเธอเนี่ยก็กรี๊ดกันยกใหญ่เลย การแสดงของเธอเนี่ยนะครับมันมีการซ่อนรายละเอียดไว้เยอะมาก และก็จบแบบรวดเร็วมาก เพราะเราไม่รู้ว่าจะโฟกัสตรงไหนก่อนดี คือมันเร็วมากในชุดแรกกับเพลง Thunder ต่อด้วยเพลง F Up the World ที่แรกก็ต่อสู้กับคนที่จะขัดขวางเธอก่อนแบบสู้กันสู้กันไปสู้กันมา เตะกันไปต่อยกันมา มูนเอเล่สูมูนเบิร์ดสู้จนวายร้ายนอนหมูบหมดเลย พอมาเพลง F Up the World สมุนของเธอนะครับก็welcome หัวหน้ากลับมา เชิดชูเธอขึ้นมา ยกมือขึ้นแสดงแสงยานุภาพในความยิ่งใหญ่นี้ ความน่าสนใจก็คือ มีแต่ผู้หญิงราวกับว่าผู้หญิงก็เป็นใหญ่ได้ แต่กว่าจะเป็นใหญ่ได้ก็สู้กับผู้ชายจนเหงื่อไหลไคลย้อยมาเหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนจะเป็นการล้อกับสังคมว่าสมัยก่อน ผู้ชายนั่นคือช้างเท้าหน้า ผู้หญิงนั้นเป็นช้างเท้าหลัง พอในยุคปัจจุบันผู้หญิงนั้นก็เก่งได้และก็เป็นช้างเท้าหน้าได้ด้วยเช่นกัน คือถ้าเดินของลิซ่าเนี่ยเดินออกมาคือเท่มากอย่างกับหลุดมาจากจักรวาลดีซีเลย เป็นการเดินที่แบบว่าแหมมีความรู้สึกมั่นใจมากเลยว่าฉันนี่แหละฉันนี่แหละคือแม่ค้าส้มตำที่แท้ทรู <laughs> ผงนัวรู้จักไหมครับผงนัว
ผงนัว ผงนัว I don't have ผงนัว
ลิซ่าเดินมาตรงกลาง แล้วก็ไล่มนต์บางอย่างใส่สตรีที่โนพลังก่อนที่จะกระชากสิ่งเหล่านั้นออกไปปลดปล่อยพันธนาการ และพวกเธอก็ยกมือขึ้นมา พร้อมกับชูนิ้วกลาง <laughs> อย่างน้อดิสูผมดูที่แรกก็รู้สึกว่าเอ๊ะเอ๊ะมันได้เหรอ มันจะไม่ดราม่าใช่ไหม มันคือ F up the world ที่แท้ทรู และเธอก็เดินไปร้องไป ตรงนี้นะครับจาก fancam เองเราก็จะเห็นอากาบงของลิซ่าเชียร์เธอไปด้วย ก็เรียกว่าเหมือนจะทุกอย่างก็จะไปด้วยดีสนุกสนานแล้วล่ะ แต่เพราะว่าทุกคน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  ช็อตนี้ลิซ่าล้ม มีการม้วนตลบกันเล็กน้อย สาวๆเกี้ยวกันจ้า ห้ามหันกันกลางเวทีแบบอือหือคิดดีไม่ได้เลยช็อตนี้ <laughs> หรือว่าซีนเปิด Thunder ที่สู้กับผู้ชายที่มาเมื่อกี้นี้ มันจะหมายถึงว่าเออ ไม่มีพวกนาย ฉันก็อยู่กันได้งี้เปล่า ไม่ใช่นะ บ้านะ <laughs> แต่ถ้าเราอิงจากชุดที่ลิซ่าใส่นะครับเป็น Wonder Woman เนี่ย เราจะเข้าใจว่า Wonder Woman จริงๆแล้วเป็นไบเซ็กชวลแต่คนที่ไม่เคยรู้แล้วก็เป็นสายจิ้นเนี่ย พอเห็นอะไรแบบนี้บนเวทีก็กรี๊ดกันดังมากกรี๊ดกันดังสุดๆ ชอบฉากตรงนี้ก็แบบโอ้โหฮอแทบแตก แล้วเหมือนกับว่าจะจบแค่ตรงนี้ใช่ไหมครับ เปล่าจ้า เธอมาคั่วผู้ชายต่ออีก โอ้โห คือ สอง ต่อ ตีโจทย์ของ Wonder Woman ออกมาบน stage ให้คนเข้าใจได้แบบว่าไม่ถึง สอง นาที คือทุกคนเข้าใจได้เลย แถมมีท่าดากสลาตันด้วยป้าสูยิ่งปุงพอไส้ตายเอือมาทัน หันมาอีกทีเอ้าผู้ชายเชิดชู งงมากตอนนี้คิดถึงลุงข้างบ้านมากแม่เจ้าคือโซดาป๊อปโซดาป๊อปปะดา
เจ้าคือโซดาป๊อป เจ้าคือโซดาป๊อป
คือไม่รู้จะเซอร์ไพรส์อะไรก่อนดี เธอปล่อยสุดมากแล้วก็ปล่อยจอยมากเลย คือนอกเกาหลีนี่เธอไปสุดจริงๆ อะไรที่ประเทศไหนที่เธอรู้สึกว่ามันเล่นได้มันทำได้ เธอก็ไปแบบสุดๆเลย ผมก็ไม่คิดมาก่อนเลยว่าเธอจะมาขนาดนี้ <laughs> ช่วงท้ายนะครับเบรกแดนก็มีการผสมการทั้ง Thunder F Up the World รวมถึงลลิสาด้วยเป็นการ mix กันในเบรกแดนสุดท้าย สาม เพลงรวดเลย ซึ่งแฟนๆในฮอลล์นี่ชอบมาก ไม่รู้ว่าในโซเชียลมีเดียจะว่าอย่างไร เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะไปดูกระแสของโซเชียลมีเดียกันครับ ว่าเขาคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง แต่นี่คือเรื่องราวเล็กๆน้อยๆที่ผมนำมาเล่าให้ฟังในคลิปคลิปนี้ครับขอขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมครับ แล้วพบเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ